คู่นี้เตือนแล้วนะบอกแล้วนะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
twenty-three years of age, stands
พิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมครับ
tall, with a fight record of thirty-three fights, twenty-seven wins, representing Brazil. Please put your hands together for Victor Almeida.
นักชกจากบราซิลครับวิกเตอร์อัลเมดา วัย ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ในทีมงานภูเก็ตไฟท์คลับ
และนักมวยมุมแดงครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดร้อยเอ็ดประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ไฟต์ชนะ หกสิบสาม และเสมอ สอง ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับกวนอูอโยธยาไฟท์จิม from Thailand
มาดูซุปตาที่แฟนๆรอคอยครับ หลายๆคนก็คงจะคิดถึงเขาครับ รวมถึงสองผู้บรรยายด้วยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของกวนอูอโยธยาไฟยิมครับ จอมดีเดือดจากจังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะไปย้อนความทรงจำดูครับแฟนๆครับ
คู่นี้คุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
หน้าที่ของวิตูครับพงศักดิ์แป้นละม่อม ต้องบอกว่าคู่ประวัติศาสตร์คู่นรกแตกทางช่องแปดเลยครับ รายการเด็ดมวยเดือด สอยมาให้แฟนๆดูอีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบสามครับอายุเมื่อวันนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของกวนอูครับ ลงตัวที่หกสิบแปดกิโลกรัม
อ่ะระทึกยังไงครับติดตามดูกันได้ตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ ต่อยกับใครนี่ก็สนุกเลยครับหน้าไม่แดงแล้วก็ไม่แตกนี่ไม่ใช่กวนอู ส่วนวิกเตอร์นี่ก็เป็นประเภทนักมวยใจถึงเลยครับ อายุยังน้อยนะครับยี่สิบสามปี
กวนอูนี่ชกมาในรูปแบบห้ายกมาก่อนนะครับ ชกทุกครั้งสนุกทุกคราวครับแพ้ชนะไม่รู้ครับเด็กคนนี้ เมื่ออยู่บนสังเวียนเลือดนี่เต็มที่ครับ ข้อสำคัญครับต้องหน้าแดงต้องโดนก่อนด้วยครับ โดนยังไงครับเดี๋ยวดูครับ
โอ้โห สับไปที่พับนอกครับ เป็นยังไงบ้างครับกวนอู
แรงทุกเม็ดนะครับวิกเตอร์อาเมดานี่ บราซิลอันตรายนะครับจากภูเก็ตไฟท์คลับ
แต่จะรีบทำอะไรกวนอูก็ต้องรีบทำเลยครับยกแรกครับเพราะว่าเป็นมวยเครื่องร้อนช้า
ต้องโดนก่อนครับมาครับลงหน้าขาแล้วครับ
โอ้โห
ลงหน้าขาดอกสอง ตัดลำตัว โอ้ประเภทพ่อบุญรับครับกวนอู รับก่อนแล้วจ่ายคืน โดนอีกแล้วครับต้นขา
แต่วิกเตอร์เริ่มจะได้ใจเลยครับตอนนี้ ลำตัวใบหน้าต้นขานี่คือเป้าหมายหลัก ฟันศอกไม่โดนครับขวาคอมาได้ครับตีโอ้โห เต็มเต็มครับ ยืนรับโดยดีครับกวนอู
ยกกาดสูงๆครับแม
โอ้ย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 ยังไงครับ
่ โอ้ยต้นขาโดนมาเยอะครับโดนไปอีกสามดอกสี่ดอก เดินห้าดอกครับอยู่ไม่อยู่ครับยางแตกไปหกเจ็ดแปดโอ้ย
โอ้โห
ยางแตกครับกวนอู เอาละครับ ไม่รีบครับค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นมาครับ นับแรกครับพี่ตู่พงศักดิ์แป้นละม่อม
โอ้โหครั้งนี้ไม่โดนหน้านะครับหน้าไม่แดงครับแต่ว่าตอนนี้ครับกลายเป็นขานี่แดงไปหมดครับโอ้โห้
โอ ย
แม่ไม่ใช่โอเลี้ยงแต่ว่ายกล้อได้เลยครับตัวลอยเลยครับกวนอู
โดนอีกทีนะครับแม่ ลุกขึ้นมาครับกวนอูไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ เมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับกวนอู
ยี่สิบหกวินาทีชีวิตครับ
รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับ เล่นงานต้นขาอีกแล้วครับวิกเตอร์อาเมดายกบังยกบัง ก้าวและแทง ตอนเข้าสามเหลี่ยมศอกครับแลกด้วยครับกวนอูเอาครับพยายามสับขาครับคุณมารุต
โอ้โหใจแบบนี้เลยครับกวนอูครับโอ้โหหมดยกซะก่อนครับ โอ้ยระฆังนี่มาถูกที่ถูกเวลาจริง
ผู้พันรถครับแม
ๆโอ้โหเครียดนะค่รับหน้าตาแบบนี้ครับผู้พันรถครับ ไปดูภาพช้า
ดูภาพช้านะครับ โอ้โหปักเคนไปแต่ละแข้งนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ วิกเตอร์อาเมดา ดูครับโดนยังไงครับตัดสีข้างก่อนนะครับซ้ายแย่ ดูครับก้าวแล้วเตะอ้อมมาเตะเตะยังไงครับเทคนิคเทคนิคลูกเจาะขานะครับ ดูครับอ้อมไปเตะครับปังครับนี่ครับต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนครับแล้วโดนต้นขาซ้ายครับ สองแล้วนะครับนับดูครับ สองแข้งครับสามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกดอก เจ็ดดอกครับถึงจะร่วงครับนี่นับแรก
นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยครับโดนจริงโดนจังเลยครับ โอ้โหพับในพับนอกนี่พอสอยแหลกเลยครับวิกเตอร์ อ่ะมาดูกันต่อยกสองครับ
สองนับครับเหลือเชื่อครับ ประคองตัวกลับมาได้ครับเอาละครับกวนอูยังขยโยกขยเยกเป็นปูนาขาเกอยู่ครับนาทีนี้ เดินจ้วงแล้วครับคุณมารุต
เอาละครับตอนนี้ครับต้องเดินโอ้โห
ย
แม่ โดนนับคืนเลยครับวิกเตอร์
นี่แหละครับ เด็ดมวยเดือดทางช่องแปดครับอะไรก็เป็นไปได้ครับ กี่ครั้งกี่คราวดูคู่นี้
ยังงงครับยังงงครับกวนอู
อยู่ในความทรงจำครับเอาครับไม่เคยโดนครับวิกเตอร์อัลเมดาโดนบ้างแล้วกวนอูใส่แล้วครับ หมัดเทพเจ้าหน้าแดงกวนอูได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โดนแล้วครับวิกเตอร์อัลเมดาหล่นไม่หล่นครับช็อตนี้หล่นไม่หล่นโดนแล้วโดนแล้วอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
ไปแล้วครับหัวปักเลยครับแบบนี้ แม่พยายามจะบวกจะสวนนะครับแต่ว่าหลับครับ
โอ้หลับกาอากาศครับหลับกาอากาศกวนอูไปนอนร้องไห้เลยครับดูครับ
นี่คนชนะนะครับนี่คนชนะครับ
โอ้ โห
โอ้สุดๆครับ
เป็นช็อตเด็ดช็อตดังเลยครับดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อครับคู่นี้ โอ้ โหก้มลงกราบครับกวนอู ยางแตกสองนับแล้วมาบวกน็อกครับ สุดยอดครับ
โอ้ก็ต้องปรบมือให้กับวิกเตอร์ด้วยนะครับ
คู่ โอ้โหนรกแตกจริงๆนี่คือความทรงจำของกวนอูครับ
ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ นี่จังหวะบวกหมัดครับกัดฟันเลยครับโอ้โห
โอ้โห หลับกาอากาศหัวปักเลยนะครับ ไหล่ซ้ายกระแทกพื้น จมูกจูบผืนผ้าใบครับ ดูครับเปี้ยงเดียวครับ หลับเป็นนกปีกหักเลยครับ
มันเหมือนกับบทหนังบทละครเลยครับที่ให้พระเอกกลับมาตอนจบครับแต่มันไม่ใช่ครับ
โอ้ โห นี่ครับ เทพเจ้าหน้าแดงครับกวนอูอโยธยาไฟยิมผู้ไม่เคยยอมแพ้ครับ
เป็น comeback ที่สุดยอดจริงๆครับต้องขอเสียงปรบมือดังให้ผู้ชนะของเรามุมแดง
เหนือคำบรรยายครับกับคนนี้ครับกวนอูอโยธยาไฟยิมครับ พลิกนรกกลับมาชนะน็อกวิกเตอร์อัลเมดาไปได้ในยกที่สองครับ